สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stang Story นะครับ เจอผมเหมือนเดิมเลยก็ พ่อโอนะครับ ช่วงนี้เราอยู่กันในช่วงของ ไอ ที ไปเรื่อย ช่วงนี้ผมมา ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องคำบรรยายหรือ subtitle นะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆชาว YouTube เราเราท่านๆกันนะครับว่าหลังจากที่ผมสอนวิธีการทำ subtitle โดยที่ไม่ต้องพิมพ์ไปแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มภาษา ง่ายมาก แค่ ดูคลิปที่แล้วในการทำ subtitle นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นตรงนี้ไว้ให้ว่าเป็นคลิปสอนทำ subtitle นะครับ แล้วรอบนี้ผมจะมาสอนใส่ subtitle ภาษาอื่น ง่ายมากๆ จริงๆนะครับ แค่ไม่กี่คลิกเองได้อีกภาษาเยอะแยะเลย เดี๋ยวผม จะพาไปดูวิธีทำกัน เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกัน นะครับ ก่อนอื่นเลยที่จะไปชมเหมือนเดิมเลย รบกวนทุกท่าน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ไป วิธีการทำ subtitle เพิ่มหลายๆภาษา ทำกันยังไง นะครับ ก็เผื่อเอาไว้ว่า เพื่อนๆที่ทำ YouTube นะครับ มีแฟนคลับหรือผู้ชม อ่า จากหลายๆประเทศหลายๆภาษานะครับ ก็ สามารถเพิ่มภาษาเพื่อ เพิ่มทางเลือกแล้วก็เพิ่มยอดวิวให้กับช่องของตัวเองได้นะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวผมจะมา แสดงวิธีทำให้ชมกันนะครับ อันนี้ก็เป็น หลังบ้านช่อง YouTube ของผมนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง เอ่อ คลิปที่ผมทำเตรียมไว้นะครับผม อ่า เป็นคลิปนี้นะครับ ก็ผม เราก็ลงมาคลิปที่เราต้องการที่จะเพิ่มภาษานะครับ กดไปที่รูปดินสอนะครับ ของคลิปนั้นนะ กดเข้าไปนะครับผม พอกดเข้าไปแล้วเราจะเห็นด้านซ้ายมือนะครับ เลื่อนลงมา นี่ตรงนี้นะครับ จะเขียนว่าคำบรรยายนะครับ ให้เรากดลงไปนะครับ กดเติบ อ่า แล้วก็จะมาเปลี่ยนเป็น Windows นี้นะครับ จะเห็นหัวข้อข้างบนนะครับ ว่าเป็นคำบรรยายวิดีโอนะครับ ตอนนี้ก็คือ เอ่อ ผมอธิบายย้อนกลับไปนิดนึงว่า คลิปวิดีโอนี้ผมได้เพิ่ม ตัว subtitle ภาษาไทยลงไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือตอนนี้คลิปนี้มี subtitle ที่เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครอยากรู้วิธีการทำ subtitle ภาษาไทย ก็ย้อนกดไปดู ลิงก์ข้างบนที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเราถ้าใครอยากดูก็ไปกดกดดูตรงนั้นก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้ต่อนะครับ อ่าเรามาต่อกันเลยนะครับ ก็คราวนี้ เราลงมาที่ตรงนี้นะครับ สีฟ้าๆนี่นะครับ ที่เขียนว่าเพิ่มภาษา นะครับ กดเข้าไปเลยครับ อ่า พอเรากดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นมาเป็นภาษาเลยนะครับ ว่ามีภาษากรีกกรีนแลนด์กวางตุ้งมีหลายประเทศเลย เป็นหลายภาษาเลยภาษาจีนก็มีนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม อ่าเป็นภาษาสากลที่เราใช้กันทั่วไปนะครับ เราก็ไปหาที่ตัว ออ่าง อ่าอันนี้นะครับผมจะใช้ภาษาอังกฤษตัวแรกนี้นะครับ นะครับอ่าอันนี้ก็คือตอนนี้เพิ่มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดเพิ่มที่คำบรรยายนะครับ ปั๊บ อ่า เรามาเลือกตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงซ้ายมือนี่ที่ ลูกศร cursor ผมชี้ไว้ อันนี้คือในกรณีที่ผมใส่ subtitle ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีคำว่าแปลอัตโนมัตินะครับนี่ อันนี้นะครับ กดไปตรงนี้เลยครับผม ปั๊บ น่าเรียบร้อย อันนี้คือ subtitle ที่ผมใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทาง YouTube เขาจะแปล เอ ไอ ของ YouTube จะแปล translate จากภาษาไทยมาเป็นภาษาอังกฤษให้เราอัตโนมัติเลย ก็ตามที่เรามี subtitle อยู่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย เสร็จแล้วนะครับ ภาษาอังกฤษ ผมกดเผยแพร่ได้เลย ปั๊บ อ่าเนี่ยนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ภาษาอังกฤษ ส่วนชื่อและคำอธิบายนะครับ นี่ตรงนี้เราก็ต้อง translate เป็นภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับ ก็อันนี้ผมทำไว้อยู่แล้วก็คือ ผมก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ ก็ subtitle test นะครับ อ่าแค่นี้คำอธิบายก็ ก็ subtitle test เหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็กดเผยแพร่นะครับผม เรียบร้อยนี่ตอนนี้ เป็น ของคลิปผมตัวนี้ที่เป็น subtitle test มีภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า คลิปทำงานได้โอเคไหมอ่าขอโทษครับ เอ ไอ ของที่ translate ภาษาทำงานได้เรียบร้อยไหมนะครับ กดไปดูกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stang Story นะครับ วันนี้ผมมาทำตัวอย่างของ อันนี้นะครับนี่ผมขึ้นมาเป็นภาษาไทยนี่นะครับ ผมอยาก อ่า เปลี่ยนคำบรรยายเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เรียบร้อย อ่า เดี๋ยวผมให้ดูใหม่ กดเพลย์แล้วนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stang Story นะครับ วันนี้ผมมาทำตัวอย่างของการทำ subtitle นะครับ เดี๋ยวอันนี้เป็นตัวอย่างไปรับชมกันต่อในคลิปได้เลยนะครับผม
เป็นไงครับ subtitle เป็นภาษาอังกฤษเลยครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวครับผม เพื่อนๆอยากทำเป็นภาษาอื่นก็ลองเลือกภาษากันดูได้เลย ไม่มีปัญหาครับผม
ง่ายไหมครับ ผมบอกแล้วมันง่ายนิดเดียวเอง เห็นไหม เชื่อไหมล่ะว่าทุกคนทำได้ เชื่อผมนะครับ ตั้งใจทำ รับรองทำได้ทุกท่าน ขอบคุณมากนะครับที่ดูแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากครับ